ในตอนแรกครับแซมไรมี่ไม่ได้มีความต้องการที่จะทำหนัง Doctor Strange Multiverse of Madness เลยครับ เพราะเจ้าตัวเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปครับ เนื่องจากตอนที่เขากำกับ Spider-Man นะครับในภาคที่ 3 ตัวหนังถูกเสียงวิจารณ์ด้านลบมากกว่าทางบวกครับ นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นแกถูกโซนี่นะครับแทรกแซงการทำงานมากไป เมื่อตอนที่เขาได้รับโทรศัพท์จากทางมาเวลให้มากำกับภาคต่อ Doctor Strange มันก็เลยกระตุ้นให้เขาครับอยากแก้มืออีกครั้ง แล้วเราก็ต้องยอมรับครับว่าแซมไรมี่สามารถแก้มือได้สำเร็จ น่าเสียดายครับที่ Doctor Strange Multiverse of Madness ไม่ได้เข้าฉายในบางประเทศครับผม เช่นประเทศซาอุดิอาระเบีย คูเวต กาตาร์และอียิปต์ เนื่องจากในหนังจะมีซีนที่เป็นเลสเบี้ยนครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เข้าฉายในประเทศที่ผมกล่าวมาครับ นี่เป็นหนังเรื่องที่ 2 ของ Marvel แล้วครับ ที่ถูกห้ามฉายในตะวันออกกลาง ต่อจากเรื่อง Eternal ในตอนที่ The Expendables ภาคแรกถ่ายทำนะครับซิลเวสเตอร์ สตอลโลนได้รับบาดเจ็บรวมถึง 14 ครั้งเลยครับ กับการแสดงเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นฟันหัก ข้อเท้าหัก คอหักจนต้องใส่แผ่นเหล็กดามไว้ครับ ไหนจะอาการหลอดลมอักเสบ รวมไปถึงงูสวัดเล่นซะประกันส่วนตัวแกปวดขมับเลยครับ มึงไปถ่ายหนังหรือไปรบ นอกจากนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ยังเป็นหนังครั้งแรกที่ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน อาร์โน ชวาสเนเกอร์ และบรูซ วิลลิส มาปรากฏตัวในภาพยนตร์ร่วมกันครับ เดิมที 3 คนนี้เป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าชื่อหนังมันมีที่มาที่ไปยังไง ย้อนไปตอนที่ซิลเวสเตอร์ครับเล่นแลมโบ้ภาคที่ 2 มันจะมีซีนหนึ่งที่ตัวแรมโบ้พูดว่า
I'm expendable.
ใช่แล้วครับ ชื่อของหนังมันเอามาจากบทพูดของสตอลโลนตอนเล่นแรมโบ้นั่นเอง หากพูดถึงชายที่มีนามว่าเดเวนจอห์นสันหรือเดอะร็อกครับ เราก็มักจะนึกถึงหนังแอคชั่นซะส่วนใหญ่ครับ เพราะภาพจำพี่แกเนี่ยมันเป็นแบบนั้นไปซะแล้ว ภาพยนตร์ The Scorpion King ที่แกเคยเล่นไว้นะครับ ก็เปรียบเสมือนใบเปิดทาง ให้เขาได้ก้าวไปสู่โลกภาพยนตร์และมีทุกวันนี้ได้ครับเดเวนจอห์นสันครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าตอนที่เขาเล่น Scorpion King เขาไม่อยากให้คนดูจำภาพเขาครับ ว่าเป็นนักมวยปล้ำจาก WWF เขาอยากให้คนดูเนี่ยคิดว่านี่คือ The Scorpion King not The Rock แต่ถึงอย่างนั้นครับ หนังก็เอาชื่อมวยปล้ำของเขามาใช้โปรโมทอยู่ดีครับ แถมเจ้าของค่ายมวยปล้ำอย่างวินส์แม็กแมนยังได้ขึ้นเป็น Executive Producer ให้กับเรื่องนี้อีกด้วย และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะสงสัยนะครับทำไมภาคต่อ The Scorpion King ถึงไม่เอา Dwayne Johnson กลับมาเล่นครับ นั่นก็เพราะในภาคที่ 2 ทีมสร้างตั้งใจที่จะทำเรื่องราวของ Scorpion King ในวัยหนุ่มอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอา Dwayne Johnson กลับมาเล่นบทนี้ครับ แต่ใช่ว่าทีมสร้างเขาจะเท Dwayne เลยนะครับ ทีมงานได้ติดต่อทาง Dwayne Johnson อยู่ให้กลับมาเล่นรับเชิญครับ แต่เจ้าตัวปฏิเสธไป และภาพยนตร์เรื่องนี้ยิ่งมีภาคต่อก็ยิ่งเละเทะครับ เหมือนหนังเกรด B ไปแล้ว ปัจจุบัน The Scorpion King ครับกำลังจะถูก reboot สร้างใหม่ครับ โดยมี Dwayne Johnson เป็นคนคุมงานสร้างเองเลย แม้ว่าตอนนี้ฉบับ reboot ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เนื่องจาก Dwayne Johnson ติดโปรเจกต์หนัง DC เรื่อง Black Adam อยู่ ใน The Suicide Squad ครับ จะมีฉากที่ King Shark เจอเพื่อนใหม่ครับผม ก่อนที่เขาจะถูกสหายใหม่ทรยศ อยากกินหูฉลาม จากนั้นมันก็จะเป็นซีนที่ King Shark ครับร่วงลงสู่พื้น แล้วกล้องก็จะ close up ไปที่หน้าของ King Shark คุณจะเห็นว่าน้ำตาของเขาเนี่ยไหลออกมาครับ ซึ่งก็เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆครับ ที่คุณอาจไม่ทันได้สังเกต และเชื่อไหมครับว่าจริงๆ แล้วผู้กำกับเจมส์กันอยากให้เดฟบาติสตามาเล่นเป็น Peacemaker ครับ แต่ด้วยความที่บาติสตาตอนนั้นนะครับ ติดถ่ายทำภาพยนตร์ของแซ็กสไนเดอร์นั่นก็คือเรื่อง Army of Dead ทำให้ตัวเจมส์กันเนี่ยไปเชิญมนุษย์ล่องหนมาเล่นแทนครับ และในเวลาต่อมา Peacemaker ก็มีซีรีส์เป็นของตัวเองอีกด้วย เป็นเวลาเกือบ 13 ปีเลยครับ ที่ Avatar 2 กว่าจะมานะครับ เรียกว่าบางคนเนี่ยรอซะจนแก่เลยครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วเจมส์คาเมรอนผู้กำกับของเรื่องก็วางแผนที่จะทำถึงภาค 5 เลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับผมอยากจะหยิบเอาเรื่องที่คุณยังไม่รู้ใน Avatar ภาคแรกมาพูดกันก่อนครับผม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆ เจมส์คาเมรอนเนี่ยวางแผนที่จะให้ Avatar ฉายในปี 1999 ครับ แต่ณเวลานั้นครับการสร้างหนังเรื่องนี้ต้องใช้งบในการทำ Special Effect สูงถึง 400 ล้านดอลลาร์เลยครับ ซึ่งเจมส์ก็เล่าว่าไม่มีสตูดิโอหนังค่ายไหนให้ทุนเขาเลยครับ และโปรเจกต์ Avatar ของเขาต้องถูกเก็บพักไว้ยาวหลายปีเลยครับ กว่าจะถูกสร้างและฉายปี 2009 และเดิมทีครับบทพระเอกเจ็คซูลี่มันชื่อเจ็คซูลี่ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ดูนานลืมชื่อละ ตอนแรกเนี่ยเจมส์คาเมรอนนะครับอยากได้แมตต์เดมอนมาเล่นบทนี้ครับ แต่สุดท้ายเจมส์คาเมรอนก็เลือกแซมเวิร์ธทิงตันครับมาเล่นบทนี้จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับเขาบอกว่าตอนที่แซมมา test หน้ากล้อง หลังจากที่แกแบบ test เสร็จอะไรเรียบร้อย แกไม่ยอมกลับบ้านนะครับแกนอนในรถยนต์ส่วนตัว เพื่อรอฟังผลในวันต่อไปว่าจะได้เล่น Avatar หรือเปล่า นอกจากนี้ครับเสียงสัตว์ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นในเรื่อง Avatar นะครับเป็นการใช้เสียงไดโนเสาร์จากเรื่อง Jurassic Park ครับผมมาปรับรีไซเคิลใช้ใหม่ จริง ๆ เรื่องที่คุณยังไม่รู้ใน Avatar เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวเอาไว้พูดใน part หน้าแล้วกัน <laughs> พูดหมดเดี๋ยว part หน้าไม่มีอะไรให้พูดนะครับต้องแบ่ง airtime ไปให้เรื่องอื่นบ้างครับในภาพยนตร์เรื่องเดรดหน้ากากทมิฬนะครับที่ฉายไปตอนปี 2012 เราไม่เห็นตัวละครนี้ครับถอดหมวกออกแม้แต่ฉากเดียวเลยครับต่างจากเวอร์ชั่นก่อนนะที่ตัวละครเดรดมันจะมีถอดหมวกออกมาบ้าง ที่เวอร์ชั่น 2012 ไม่มีการถอดหมวกออก เพราะคลาเออร์บันนะครับนักแสดงเจ้าของบทนี้ บอกว่าต้องการจะสร้างตัวละครเดรดให้อิงตาม comic ที่สุดครับ เพราะใน comic ตัวละครเดรดเนี่ยก็ไม่แม้แต่จะถอดหมวกเลยครับ ในสัมภาษณ์ยังมีบอกอีกด้วยนะครับว่าเออร์บันเนี่ยปฏิเสธที่จะยิ้มหรือถอดหมวกครับ ไม่ว่าจะอยู่หน้าฉากหรือหลังฉาก พี่แกก็จะสวมหมวกอยู่แบบนั้นครับ และทำหน้าบึ้งเหมือนคนกั้นตดตลอดเวลา แกเล่าว่าระหว่างที่พักเบรกกองนะครับผมก็มีคนในกองถ่ายเนี่ยเล่นมุกตลก จนทีมงานและนักแสดงคนอื่นๆครับขำกันหมด มีเพียงแค่แกคนเดียวครับที่สวมหมวกทำหน้าบึ้งไม่ขำกับมุกที่ทีมงานเล่น ใกล้เคียงกับเดรดเนี่ยก็คือ RoboCop นะครับผมอยากพูดถึงเรื่องนี้หน่อย ภาพยนตร์ RoboCop ฉายไปตอนปี 1987 ครับ แต่กว่าที่หนังเรื่องนี้จะได้ฉายนะครับ ตัวหนังถูกผู้กำกับรายใหญ่หลายต่อหลายคนปฏิเสธการกำกับ แม้แต่พอลเวอร์โฮเวนครับผู้กำกับ RoboCop ก็เกือบไม่กำกับเรื่องนี้แล้วครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าพอลเวอร์โฮเวนอ่านบทไปเพียงแค่หน้าแรกเท่านั้นนะครับแกโยนบททิ้งเลยครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ โดยพอเนี่ยคิดว่ามันเป็นแค่หนังแอคชั่นโง่ๆเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายภรรยาของเขานะครับบอกว่าให้ใจเย็นๆ ลองอ่านให้มันจบก่อน เพราะตัวหนังเนี่ยมันมีการล้อเลียนการเมือง มันมีการเสียดสีการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุดท้ายเนี่ยพอลเวอร์โฮเวนก็ตัดสินใจรับงานกำกับเรื่องนี้ครับ และภาค 2 ภาค 3 แกก็ไม่ทำเลย รู้หรือไม่ครับว่าค่าย Universal มีบทหนัง Too Fast Too Furious ถึง 2 แบบครับ แบบแรกคือบทที่จะให้ตัวโดมินิก โทเรโตกลับมาในเรื่องครับ หากวินดีเซลตัดสินใจกลับมาแสดง กับอีกบทหนึ่งที่จะไม่มีตัวละครดอมอยู่ในเรื่องครับ หากวินไม่กลับมาแสดง ซึ่งสุดท้ายค่ายก็เลือกบทที่ไม่มีดอมอยู่ในเรื่องครับ Too Fast ครับ เป็นหนังที่มีการใช้ไฟนีออนจากรถยนต์เยอะที่สุดแล้วครับ และในฉากแข่งรถที่ตัวละครไบอันชนะนะครับ คุณจะเห็นตัวไบอันเนี่ย drift เข้าหาฝูงชนนะครับซีนนี้พอลวอลเกอร์เป็นคนขับเองเล่นเองหมดเลยนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปแล้วนะครับว่าพอลวอลเกอร์เองก็เป็นนักซิ่งที่เก่งกาจพอตัว และนี่ก็คือเรื่องที่คุณยังไม่รู้ในโลกภาพยนตร์ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ช่อง JCB นะครับ กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB